สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Dawn of GAIA ก้าวใหม่โลกธุรกิจกับผมนายแพทย์วาโยอัศวรุ่งเรืองครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับแนวคิดดีๆนะครับในการทำธุรกิจของชาวญี่ปุ่นครับ คนจำนวนไม่น้อยครับมองว่าการเกษียณนั้นเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิต เนื่องจากจะต้องสูญเสียรายได้ประจำไปแล้ว ยังจะต้องสูญเสียสถานภาพทางสังคมไปแบบชั่วข้ามคืน แต่แท้จริงแล้วบุคลากรที่เกษียณอายุจากการทำงานนั้นเป็นบุคลากรที่มากด้วยประสบการณ์และก็ทรงคุณค่าอย่างมากทีเดียวครับ เขายังอาจจะสามารถที่จะพัฒนาประเทศและสังคมได้อีกมากเลยทีเดียว แต่จะพัฒนาในแบบไหน และเปลี่ยนแปลงสังคมได้อย่างไร ไปติดตามชมครับ คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการเกษียณอายุนั้นไม่ใช่ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตที่น่าเบื่อ แต่กลับเป็นเวลาที่จะทำให้ใครหลาย ๆ คนนั้นได้เริ่มต้นสู่สิ่งที่น่าสนใจใหม่ ๆ และยังอาจจะช่วยกลับมาช่วยพัฒนาสังคมให้ก้าวไกลไปได้อีกมากครับ หากคุณผู้ชมอยากได้แนวคิดดี ๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกลับมาติดตามชมรายการ Dawn of GAIA ก้าวใหม่โลกธุรกิจ ทุกวันอาทิตย์ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทางช่อง สาม เอส ดี นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ